สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา spoil saint seiya The Movie ภาคคำสาปแอปเปิลทองคำนะครับ saint seiya เวอร์ชันหนังโรงจะมีเนื้อหาแยก และไม่เกี่ยวข้องกับภาคปกตินะครับ โดยคนแต่งเรื่องจะไม่ใช่อาจารย์คุรุมาดะ แต่จะเป็นทางโตเอะแอนิเมชันสตูดิโอที่ผลิตการ์ตูนเรื่อง saint seiya แทนนะครับ ซึ่งเซย่าภาคแอปเปิลทองคำนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นเซย่าภาคหนังโรงที่ดูเป็นเซย่าที่สุดแล้ว ภาคอื่น ตัวละครผู้ร้ายนี่ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยว่ามาจากเรื่อง saint seiya ไม่แน่ใจว่าทางโตเอะรู้หรือเปล่า ว่าจุดขายของการ์ตูนเรื่อง saint seiya คือตัวละครต้องใส่ชุดเกราะ แล้วชุดเกราะต้องต่อเป็นรูปสัตว์ หรือสิ่งของต่างๆ ได้ทำไมถึงออกแบบตัวละครมาได้หลุดขนาดนี้ แต่ก็ช่างมัน แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเซย่าเวอร์ชันหนังโรงจะมีความยาวไม่มากนักนะครับ ประมาณ 50 นาทีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องก็จะดำเนินเรื่องเป็นเส้นตรง ไม่มีการหักมุมนะครับ แล้วก็จะดำเนินเรื่องแบบง่ายๆเร็วๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องของเรากันเลยดีกว่าครับ saint seiya ภาคนี้จะเปิดตัวคู่จิ้นคนแรกของเฮียวกะ แอลลี่ สาวน้อยน่ารักผมทอง พี่เลี้ยงในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เดียวกับมิโฮ คู่จิ้นของเซย่า ระหว่างที่แอลลี่กำลังจะไปช่วยเด็กกำพร้าคนหนึ่งจากการโดนรถชน โดยการเอาตัวเองเข้าไปบังไว้ให้ เฮียวกะก็ได้มาช่วยหยุดรถเอาไว้พอดี ทั้งสองคนก็เลยปิ๊งปังกัน แอลลี่ประทับใจในความเก่งของเฮียวกะ ส่วนเฮียวกะก็ประทับใจในความเสียสละของแอลลี่ แล้วในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยจีบกันอยู่ ก็ได้มีดาวตกดวงหนึ่งตกลงมา แล้วดาวตกดวงนั้นก็ได้ส่งลูกแอปเปิลทองคำลงมายังพื้นโลก แล้ววิหารของเทพีแห่งความชั่วร้ายอีลิสที่หายสาบสูญไป ก็ได้ปรากฏออกมาแอปเปิลทองคำเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณของเทพีแห่งความชั่วร้ายอีลิสที่ได้ถูกขับไล่ออกไปจากโลกนี้เมื่อหลายพันปีก่อน แต่ตอนนี้อีลิสได้หาทางกลับมาที่โลกนี้ได้แล้ว แล้วอีลิสก็ได้เลือกร่างของแอลลี่เป็นที่สิงสถิต แล้วหลังจากที่ควบคุมร่างของแอลลี่ได้แล้วอีลิสก็ได้ไปลักพาตัวซาโอริหรืออาเทนาไปที่วิหาร เพื่อที่จะใช้แอปเปิลทองคำดูดพลังของอาเทนามา ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนว่าแผนการของอีลิสจะสำเร็จไป 80% แล้ว เพราะลักพาตัวอาเทนามาได้สำเร็จโดยที่ไม่มีใครรู้เลย แต่ก็ไม่รู้ว่าอีลิสนางคิดยังไง นางถึงได้ส่งข้อความไปบอกพวกเซย่าว่าข้าจับตัวอาเทนาของพวกแกเอาไว้แล้ว แน่จริงก็มาช่วยสิ แล้วก็แชร์ location ไปให้ด้วยอีกต่างหาก มันก็เลยเหมือนกับว่านางรนหาที่หาเรื่องใส่ตัว หาเรื่องทำให้แผนการของตัวเองพังซะเปล่าๆ หรือไม่แน่ นางก็อาจจะมั่นใจในฝีมือของลูกน้องของตัวเองมาก อีลิสได้คืนชีพให้กับเซนต์ในตำนานที่ตายไปแล้ว 5 คน ให้มาเป็นลูกน้องของเธอ ซึ่งเซนต์ในตำนานทั้ง 5 คนก็ประกอบไปด้วย คนที่ 1 ซาจิท่ามายาแห่งกลุ่มดาวคันศรที่เป็นเซนต์ของกลุ่มดาวคันศรก่อนหน้าแทมี่ที่มี character คล้ายๆกับแบล็กเปกาซัส คนที่ 2 ไลล่าโอฟี่แห่งกลุ่มดาวพินที่เป็นเซนต์ของกลุ่มดาวพินก่อนหน้าโอฟี่ของภาคหลักที่มีลักษณะคล้ายๆกับเอตาเบเนทัชมินเม ของภาคแอสการ์ดซึ่งผมคิดว่าทางทีมงานโตเอะคงจะถูกใจดีไซน์นี้มาก ก็เลยเอาดีไซน์ของโอฟี่ในภาคนี้ไปใช้กับมินเมในภาคแอสการ์ดครับ คนที่ 3 สคิวตั้มหยางแห่งกลุ่มดาวโลที่มีลักษณะคล้ายๆกับชีริวแต่ดูดุกว่า คนที่ 4 โอเลออนจากะแห่งกลุ่มดาวนายพรานที่มีลักษณะคล้ายกับอิคินิดๆแล้วก็คนที่5 Southern Cross Chris แห่งกลุ่มดาวกางเขนใต้ที่มีลักษณะเป็นตัวของตัวเองไม่ซ้ำกับใครเลย ซึ่งทั้ง 5 คนก็จะถูกเรียกว่า Ghost Saint และผมก็ชอบดีไซน์ของพวกเขามาก เพราะว่าโดยปกติแล้ว กลุ่มดาวที่อาจารย์ครูมาดะจะเอามาใช้ออกแบบพวกเซนต์จะเป็นกลุ่มดาวของสิ่งมีชีวิต แต่ว่า Ghost Saint ทั้ง 5 คนนี้มีแต่กลุ่มดาวนายพรานเท่านั้นที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหลือเป็นพวกวัตถุสิ่งของทั้งหมด ผมก็เลยถูกใจกลุ่ม Ghost Saint มากเป็นพิเศษ ซึ่งผมก็เข้าใจได้ว่าทำไมอาจารย์คุรุมาดะถึงเลือกกลุ่มดาวที่เป็นสิ่งมีชีวิตมาออกแบบพวกเซนต์เพราะว่าเพื่อนๆรู้กันไหมครับ ว่าในกลุ่มดาวทั้ง 88 มีกลุ่มดาวธรรมดาธรรมดาอย่างกลุ่มดาววงเวียน หรือกลุ่มดาวกล้องส่องทางไกลด้วยนะครับ ตอนที่ตัวละครใส่ชุดเกราะเสร็จ หรือตอนใช้ท่าไม้ตาย ถ้ามีรูปวงเวียน หรือรูปกล้องส่องทางไกลโผล่มาข้างหลัง มันก็คงจะดูไม่เท่เท่ากับมังกรหรือนกฟีนิกซ์อันนี้ก็พอจะเข้าใจได้ โอเคครับ กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อ และแล้วพวกเซย่าก็ตาม location มาถึงวิหารของอีลิสได้สำเร็จ และพวกเซย่าก็แยกย้ายกันตามหาอาเทนาตามสไตล์หนังผี ที่ถ้าเกิดอยู่ในถิ่นของศัตรูก็จะไม่ชอบรวมกลุ่มกัน แล้วเซย่าก็ได้เจอกับมายาซึ่งก็เนื่องจากว่าเวลามันมีจำกัด การต่อสู้ก็เลยไม่มีอะไรมาก พวกศัตรูจะได้เปิดก่อน โชว์ว่าตัวเองมี skill อะไรบ้าง มายาสามารถปล่อยลูกธนูออกมาได้รัวๆ คล้ายๆกับหมัดดาวตก แล้วก็สามารถแยกร่างหลบการโจมตีได้ แล้วพอโชว์ skill ครบ มายาก็ถูกเซย่าใช้หมัดดาวตกจัดการ แต่เซย่าก็โดนลูกธนูของมายาเข้าไปหนึ่งดอก คู่ต่อมาเฮียวกะได้เจอกับคริส แล้วก็ตามสูตร คริสได้เปิดก่อน คริสโชว์ skill ท่าไม้ตายที่เป็นการปล่อยพลัง ด้วยการทำแขนแบบอุลตร้าแมน แล้วก็สร้างบาดแผลเป็นรูปกากบาท แล้วพอโชว์เสร็จ คริสก็โดนเฮียวกะจัดการตามสูตร แต่คราวนี้อีลิสได้มาช่วยคริสเอาไว้ เพราะจิตใจของแอลลี่ ร่างสิงสถิตของอีลิสมีความผูกพันกับเฮียวกะ อีลิสก็เลยจะมาจัดการกับเฮียวกะด้วยตัวเอง ความรู้สึกของทั้งสองคน มันจะได้ไม่เป็นปัญหาในการควบคุมร่างกายในอนาคต อีลิสได้ปาหอกใส่เฮียวกะผ่านตัวของคริสที่คอยจับตัวเฮียวกะเอาไว้อยู่ ก็เลยกลายเป็น double KO คู่ต่อมาชิริวเจอกับหยาง หยางเป็นเซนต์แห่งกลุ่มดาวโล่ ซึ่งถ้าจะไม่ให้เสียชื่อกลุ่มดาว โล่ของหยางก็ควรจะแข็งแกร่งกว่าโล่ของชิริว แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ หมัดของชิริวทำอะไรโล่ของหยางไม่ได้ แล้วหยางเตะทีเดียว โล่ของชิริวก็ถึงกับแตกกระจุย แต่พอโชว์ skill ครบ หยางก็ถึงฆาต ชิริวได้ใช้ท่าไม้ตายประจำตัว ท่าใส่เกราะคือเอาจริง แต่ถอดเกราะคือเอาจริงยิ่งกว่า แล้วจะใส่ทำไม ชิริวถอดเกราะแล้วก็ใช้ท่ามัดมังกรผงาดโลซันต่อยทะลุโล่ของหยางจนล้มหยางไปได้แต่ชิริวก็บาดเจ็บจัดก็เลยสลบไปเป็นเพื่อนด้วยคู่ต่อมาชุนเจอกับโอฟี่โอฟี่โชว์ skill ใช้ท่า Stinger Requiem จัดการกับชุนซึ่งถ้าตามสูตรพอโชว์ skill เสร็จโอฟี่ก็จะต้องโดนจัดการแต่สำหรับชุนมันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนิดหน่อยครับถ้าเกิดชุนเกิดเสียท่าให้กับศัตรูเมื่อไหร่อิคิพี่ชายที่น่าจะแอบตามดูชุนอยู่สักพักก็จะโผล่มาช่วยทันทีอิคิปล่อยหมัดมายามานฟีนิกซ์ที่เป็นการสร้างภาพหลอนใส่โอฟี่แต่โอฟี่ก็ทนได้เพราะโอฟี่เคยเห็นนรกมาแล้วภาพหลอนทั่วไปไม่สามารถทำอะไรโอฟี่ได้อิคิก็เลยต่อยโอฟี่ด้วยหมัดพระยาวิหกสะบัดปีกแล้วก็สามารถชนะโอฟี่ไปได้เพราะว่าโอฟี่โชว์ skill ครบแล้วแล้วตอนนี้แอปเปิลทองคำก็ดูดพลังของอาเทนามาได้มากพอจนอีลิสสามารถคืนชีพขึ้นมาได้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสิงร่างของแอลลี่อีกต่อไปซึ่งมันก็เป็นสัญญาณว่าอีกไม่นานอาเทนาก็จะถูกดูดพลังหมดจนตายแล้วตอนนี้พระเอกแบบเซย่าก็โผล่มาพอดีแล้วเซย่าก็จะได้สู้กับ Ghost Saint คนสุดท้ายจากะแต่ก็บังเอิญว่าลูกศรของมายาเป็นลูกศรอาบยาพิษเซย่าก็เลยไม่มีแรงอิคิก็เลยมาเสียบสู้แทนแล้วก็เนื่องจากว่าจากะเป็นบอสใหญ่การต่อสู้ก็เลยยืดเยื้อหน่อยอิคิกับจากะแลกหมัดกันอย่างสูสีแต่ท่าไม้ตายของจากะแรงกว่าจากะเตะอิคิจนสลบซึ่งผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะว่ายังไงตัวปิดก็ต้องเป็นเซย่าอยู่แล้วเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันชื่อเรื่อง saint seiya แต่เซย่ายังโดนพิษอยู่เซย่าก็เลยกลายเป็นกระสอบทรายซึ่งการ์ตูนโชเน็นในยุคนั้นจะเน้นไปที่เรื่องความอุตสาหะมิตรภาพและชัยชนะพวกเพื่อนๆของเซย่าได้ส่งพลังใจไปให้เซย่าจนเซย่าสามารถระเบิดพลังคอสโมในตัวจนสามารถสลายพิษในตัวไปได้แล้วเซย่าก็เรียกชุดโกคอสจิทเลียสมาใส่แล้วก็ใช้หมัดดาวหางจนเอาชนะจากะไปได้จากนั้นเซย่าที่ใช้หมัดดาวตกมาทั้งชีวิตก็สวมวิญญาณของโรบินฮูดง้างคันศรเตรียมยิงธนูใส่แอปเปิลทองคำเพื่อช่วยชีวิตอาเทนาซึ่งอีคิก็กลัวมากๆว่าเซย่าจะยิงพลาดไปโดนอาเทนาแต่เซย่าที่ชื่อแปลว่าลูกศรศักดิ์สิทธิ์ก็ยิงแม่นสมชื่ออีลิสก็เลยกระโดดเอาตัวมาขวางก็เลยกลายเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวทั้งอีลิสและแอปเปิลทองคำถูกลูกศรของเซย่าทำลายและแล้ววิหารของอีลิสก็พังทลายลงแต่พวกเซย่าทุกคนก็รอดมาได้อย่างปลอดภัยและแล้ว saint seiya ภาคคำสาปแอปเปิลทองคำก็ได้จบลงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ